สวัสดีครับเพื่อนๆผมต้นนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้มาอัปเดตกระบะ สี่ ประตูราคาประหยัดนะครับ เป็นรถ rare item นะครับ คันนี้เลย Toyota Hilux Vigo นะครับ Prerunner สามจุดศูนย์ จี เกียร์ธรรมดา ราคาเบาๆนะครับรายละเอียดคันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในรีวิวนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถราคาประหยัดให้กับคนรับชมครับผมไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะครับ มาเจออีกแล้วครับเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้มาเอาใจรถกระบะกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ากระบะคันนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ เป็นกระบะ สี่ ประตู เป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาประหยัดนะครับ ได้รถดีคุณภาพเกรด A ราคาประหยัดไปใช้งานนั่นคือเจ้า Toyota Hilux Vigo คันนี้เป็นตัวปี สองพันเจ็ด ครับคุณผู้ชม มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ธรรมดา ใครที่ชื่นชอบความเป็นเกียร์ธรรมดา ต้องไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะฮะ นี่ครับ ล้อแม็กนะครับเขาใส่ตัวล้อแม็ก Fortuner มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามรอบคันภายนอกของเจ้า Toyota Hilux Vigo คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าคันนี้นะครับ ราคาประหยัดแล้วก็เป็นรถกระบะ สี่ ประตูยกสูง เป็นรุ่นท็อปนะครับ ในตัวของเกียร์ธรรมดานั่นคือเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว G ด้วยคันนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาของเขานะครับ คันนี้ก็ต้องเป็นโฉมก่อน Vigo Champ นั่นคือเจ้า Toyota Hilux Vigo นะครับคันนี้นะ ด้านหน้าของเขาจะมาพร้อมโลโก้นะครับโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ กระจังหน้านะฮะให้แบบ two-tone จะเป็นกระจังหน้าสีเทา แล้วก็มาพร้อมขอบบนจะเป็นตัวโครเมียม ไฟหน้านะครับดวงใหญ่เลยนะฮะให้มาแบบ multi-reflector ดวงใหญ่ ไฟ fog light ตัดหมอกให้มาครบเลยนะครับ ตัวกระบะนะครับเป็นกระบะยกสูงจะมีโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยได้ล้อแม็ก Fortuner ใส่มาให้ด้วยนะครับ มีตัวระบายอากาศที่ฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับ มีจมูกคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ จี แล้วก็มาพร้อมกระจกมองมุมนะครับ มาดูตัวล้อกันเลยครับคุณผู้ชม ตัวล้อก็ใส่ยางนะครับ สียาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด คันนี้ได้ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็ก Fortuner ใส่ด้วยกันได้นะครับ น็อต หก รู ดิสเบรกหน้าดั้มหลังนะครับ ขอบคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับ ตามแบบฉบับของตัว Prerunner เลยนะครับ เป็นกระบะยกสูง ก็ต้องมีขอบคิ้วซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อความบึกบึนนะครับ ความเท่ บันไดข้าง standard เดิมๆนะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับคุณผู้ชม เป็นกระบะ สี่ ประตูหรือตัว Prerunner ยกสูง เครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นี่ครับ นี่ครับ เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะครับ ด้านข้างมือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กตามที่ผมบอกเลยนะครับ ใส่ล้อแม็กของตัว Fortuner มาให้คันนี้นะครับ สวยๆเลย ตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับ ล้อก็เป็นล้อสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยเบียด แม็กไม่มีแตกนะครับคุณผู้ชม ล้อเดิมๆเขาจะเป็นล้ออัลลอยสีเงินๆนะครับ อันนี้คือได้ล้อ Fortuner ไปด้วยสวยนะ ลงตัวสียาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ใส่ยางโอตานิมาให้นะครับคุณผู้ชม สติกเกอร์ Prerunner นะครับ นี่ครับ เป็นตัวยกสูงนะฮะ ตัว liner มาดูกระบะกัน นี่ครับ ตัว liner กระบะใหม่มากๆครับคุณผู้ชม นี่คือตัวขอบ liner ตัวร่อง liner ต่างๆนะครับ กระบะใหม่มากๆ นี่ครับ พร้อมใช้งานเลยครับคุณผู้ชม ฝาท้ายก็มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็โลโก้นะครับ ตัว Hilux ตัว G คันนี้นี่ครับ Vigo นี่ฮะ กันชนท้ายนะครับ standard เดิมๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ กันชนท้าย standard เดิมๆเลย นี่นะครับ กันชนท้ายก็ standard เดิมๆโรงงานเลยครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบหมดเลยนะฮะ ตัว liner ก็สวย ไฟท้ายนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีน้ำเข้า ไม่มีรอยแตกรอยร้าวครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไฟท้ายซ้ายขวาเดิมๆนะครับ นี่เลยนะฮะ สวยๆ ใครสนใจคันนี้นะครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจองนะครับ จัดไฟแนนซ์หรือว่ากรณีซื้อสดก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ฮะ ล้อสวยๆ ได้ล้อ Fortuner ด้วยนะครับ นี่ฮะ ตัวเหล็กแชสซีโครงสร้างนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นนะฮะ เดิมๆใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชม เรียกว่ารถเนี่ยสภาพสวยมากนะครับ ถึงจะเป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับ แต่ว่าสภาพรถเนี่ยถือว่าสวยครบสมบูรณ์นะครับ สวยครบสมบูรณ์เลย พร้อมใช้งาน นี่ฮะ รอบคันภายนอกนะครับ เพื่อนๆได้หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับรถกระบะมือสองคุณภาพเกรด A ราคาย่อมเยา นี่ครับ Toyota Hilux Vigo เป็นตัว Prerunner สี่ ประตูเครื่อง สามพัน ตัว G นะฮะ หรือตัว สามจุดศูนย์ G นั่นเองนะครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือโครงสร้างรอบคันภายนอกนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นรถ standard เดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับ น่าใช้ครับ คันนี้คุ้มค่า นี่ครับ ใครตามหารุ่นนี้อยู่ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์ G นะครับ เกียร์ธรรมดา เป็นตัว Prerunner สี่ ประตู มาดูด้านในกันต่อเลยครับคุณผู้ชม มือจับก็เป็นโครเมียมเดิมๆโรงงานนะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรีโมทนะครับ กุญแจเป็นรีโมท ภายในนะครับ นี่ฮะ ก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด นี่ครับ แล้วก็คอนโซลก็จะเป็นตัวกรอบคอนโซลเครื่องเสียง กรอบครอบ ตัวควบคุมคอนโซลแอร์จะเป็นลายไม้แบบนี้นะครับแผงประตูก็จะบุหนังสีเบจแล้วก็มีเป็นลายไม้เบาะนะครับได้เบาะหนังปรับสภาพนะครับให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กนะครับ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับสี่บานจะมีออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับจะมีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยกระจกมองข้างนะครับก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะครับ มีตัว Security สัญญาณการขโมยให้ด้วยนะครับมีปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับรถสวยโครงสร้างเดิมๆ นี่คือด้านหน้านะครับผม เพื่อนๆอะไรหาอยู่นะครับรุ่นนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับราคาประหยัดมากเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถเข้ามาใหม่ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์ จี สี่ ประตูยกสูงมาพร้อมเกียร์ธรรมดานะครับห้าสปีดใครที่ชื่นชอบความเป็นเกียร์ธรรมดาก็ต้องคันนี้เลยครับแถมราคาเนี่ยเย้ายวนใจด้วยนะครับราคาประหยัดราคาไม่ถึง สามแสน ขายแค่ สองเก้าเก้า เท่านั้นเอง นะครับได้สี่ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานเดิมๆไปเท่าไหร่แล้วส่วนตัวแป้นเบรกแป้นคลัตช์นะครับแป้นคันเร่งนะครับก็ใส่เป็นตัว Evo มาให้นะครับนี่ครับเป็นแป้นเหล็กแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นสกอตนะฮะตัวลายสกอต Evo มาให้นะครับ สวยงาม นะครับ นี่ฮะ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถกันดูนะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์กันดูเลขไมล์กันก่อนนะฮะ เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลย นี่ครับ อันนี้ครับรถปี สองพันเจ็ด นะครับเลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆนะฮะไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนั่นเองครับคุณผู้ชม นี่ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรครับคุณผู้ชม นี่ฮะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นสามช่องนะครับด้านซ้ายสุดจะเป็นตัววัดรอบแบบนี้นะฮะวัดรอบ นะครับแล้วก็ตัวตรงกลางจะเป็นตัวเข็มบอกความเร็ว นะครับแล้วก็ตัวเลขเลขไมล์นะครับว่าใช้งานไปกี่กิโลเมตรแล้วนะครับตัวเลข ดี โอ ดี นะฮะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ตัวด้านขวาสุดนะครับจะเป็นตัว ระดับความร้อนนะครับแล้วก็เข็ม นะครับอัตราเชื้อเพลิงนะครับนี่ครับ ไมล์แสนสี่ครับคุณผู้ชม นะครับคอนโซลนะครับบริเวณตรงช่องแอร์จะเป็นแบบแอร์มือบิดแบบนี้นะครับ ตามสเปคเลยนะครับแล้วก็ช่องเปิดปิดนะฮะ หมุนเวียนอากาศภายนอกอากาศภายในนะครับเครื่องเสียงก็เป็นวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้ได้หมดเลยนะครับ หัวเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้ มีตัวหนังสือมีตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ มีขีดบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะรวมถึงเกียร์ อาร์ เกียร์ถอย เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดคันนี้นะครับ มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับ มีตัวไล่ฝ้านะครับ แล้วก็มีตัวเสียบ power outlet ชาร์จแบตต่างๆ เบรกมือนะครับ แมนนวลนะครับ สวยงาม คันนี้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับ คอนโซลสวยนะ คันนี้น่าใช้งานมากๆเลยไมล์วิ่งแสนสี่เอง ใครที่กำลังมองหารถกระบะราคาไม่ถึง สามแสน อยากได้สี่ประตูใหญ่ๆ กว้างๆ สภาพเนี้ยบๆแบบนี้ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับคุณผู้ชมนะครับ และใครที่เป็นความชื่นชอบความเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วด้วย คันนี้ยิ่งตอบโจทย์ไปใหญ่เลยนะครับ ราคาเบาๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ใครสนใจสามารถติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาหาต้นได้เลย เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ นี่ครับหลังคาเดิมๆนะครับคุณผู้ชม ร่องหลังคาเดิมๆนะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะฮะ มาอัปเดตวันนี้นะครับ ล่าสุดเลย รถเข้าใหม่นะครับ ราคาประหยัด เอาไปใช้งานต่างจังหวัด เอาไปบรรทุกขนของหรือว่าโดยสาร ขับระยะทางไกลๆก็ขับง่าย เพราะว่าคันนี้กำลังเหลือๆเลย มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร นี่ครับ เครื่องยนต์เงียบนะครับ เครื่องยนต์นิ่งเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยนะภายในนะ เบาะสีเบจนะครับ แล้วก็ใส่แป้นเบรก แป้นคลัตช์แป้นคันเร่ง มาให้เรียบร้อยเลย สวยๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลายสกอตแบบนี้นะครับ แป้นเหล็กนะครับ ที่เหยียบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องคันนี้กันเลยครับคุณผู้ชม ย้ำนะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo เป รีรันเนอร์ สามจุดศูนย์ จี สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ปี สองพันเจ็ด เลขไมล์แสนสี่ ราคาเบาๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ โอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาท และเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ กรณีจัดไม่ผ่านเราคืนมัดจำทุกบาทนะครับ ย้ำคืนมัดจำทุกบาทไม่มีการยึดมัดจำนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนเลย นี่ฮะ เปิดให้ดูสดๆกันเลยนี่ครับ นี่คือห้องเครื่องนะครับผม เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แบบ ดี โฟร์ ดี นะครับ คันนี้สวยๆเลย นี่ครับ เครื่อง สามพัน นะครับ เครื่องแห้งนะครับ เครื่องเดินเรียบเลย ขนาดปี สองพันเจ็ด นะ สภาพเนียบมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ สภาพเนียบมากเลยคันนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็ตัวโค้ดต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะฮะ นี่ฮะ ดีเซล สามจุดศูนย์ ฝาโปร่งนะครับ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์อยู่เดิมครบหมดเลยนะฮะนี่ครับแผ่นเพจนะครับคันนี้ปีศูนย์เจ็ดนะ แผ่นเพจนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์มอกต่างก็อยู่ครบแบตเตอรี่ นะครับนี่ฮะ สวยงาม ใครสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับหรือต้องการจะเข้ามารถจริงนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ นะครับสุดซอยเลยนะครับต้นยูสคาร์สาขาด้านในนะครับมีนบุรีกรุงเทพหรือมาไม่ถูก add ไลน์หาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ไลน์ด้านล่างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยใครสนใจเพิ่มเติมอย่างไรหรือว่าอยากจะทดลองขับอยากจะดู rate ค่างวดนะครับอยากจะโอนจองล็อกรถไว้นะครับกลัวรถจะไม่อยู่ก็สามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยที่ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับผม นี่ฮะ วันนี้เอารถกระบะสี่ประตูน่าใช้ครับคันนี้ราคาเบาๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามจุดศูนย์ จี Prerunner สี่ประตูเกียร์ธรรมดาปี สองพันเจ็ด นะครับไมล์แสนสี่สีขาว คันนี้รถสวยมากพร้อมใช้งานเลยนะครับคุณผู้ชมก่อนส่งมอบจะมีการทำสปาภายในภายนอกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มี warranty ให้อีกสามเดือนเก้าสิบวันนะครับรับประกันหลังการขายนะครับมีดูแลฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้หนึ่งปีนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับใครตามหารถกระบะราคาประหยัด อยากได้สี่ประตูก็ต้องคันนี้เลยนะครับเกียร์ธรรมดาเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจครับเครื่องทนเกียร์ทน maintenance ไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากครับสำหรับตัว Vigo นะครับ นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ Vigo Prerunner สี่ประตูยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดาไมล์แสนสี่ปี สองพันเจ็ด กับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ